สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผม น้องกล้า เอ็น พี เอ Studio และ เอ็น พี เอ Studio นะครับ <coughs> โอ้ย ตาย เอ่อ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปนะครับ เนื่องจากผมป่วย เจ็บคอครับ เออ นะครับ ก็ เออเดี๋ยวถ้าผมเอาคลิปนี้น้องจะลบออกไหมเนี่ย เออ น้องผมจะลบออกไหมเนี่ย ถ้าเอาลง เอ็น พี อี นะ ถ้าไม่ได้เอาลง เอ็น พี อี ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง น่าจะลงอยู่นะครับ โอเค น่าจะไม่มีภาพ แต่ว่าการตัดต่อของผมถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ถ้าไม่มีภาพครับผม เดี๋ยวผมจะนำวิดีโอไลฟ์สดตามที่ผมบอกในคลิปนะครับ เพราะว่า เพิ่ง เอ่อ ผมเพิ่งจะนำมาลงตอนนี้นะครับ เพิ่งตัดต่อเพิ่งอะไรเสร็จนะครับ เดี๋ยว จะนำวิดีโอไลฟ์สดนะครับ มาลงที่หลังนะครับ ไอ้เล่นดนตรีนะครับ เดี๋ยวไปฟังในคลิปเอานะครับ ถ้าคุณตาดีถ้าไม่เห็นภาพต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ผมจะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องพวกเรานะครับ ฝากติดตามช่องน้องกล้า เอ็น พี เอ Studio และ เอ็น พี เอ Studio นะครับ สังกัดของพวกเราแล้วก็ไก่น้อย Record Official นะครับ แล้วก็เรื่องแต่งนะครับ แล้วก็ น้องแชมป์ Channel นะครับ เป็นอังกฤษนะครับ N O N G นะครับ C H A M นะครับ แล้วก็ เอ่อ C H A แล้วก็ N A L นะครับ ที่จริงจะสะกด N E L นะครับ แต่น้องมันเขียนผิดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ ไปนะครับคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนคำเตือน เอ่อ ใครที่ยังไม่เกิดอย่าดูนะครับ ต้องคนที่อยู่ในท้องนะครับ ขอขอบคุณเลทรายการนะครับ เลทรายการผู้สนับสนุนนะครับ ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำให้นะครับ ไม่ขอ ออกชื่อนะครับ ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับผม โอเคนะครับ ก็ไป นะครับ ไปดูกันเลยนะครับผม อ่ะ นะครับ ไปเลทรายการมาเลยครับ ถ้าดูแล้วก็ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับวันนี้ครับมาพบกับผม NPE Studio อุ้ยว่าคือว่าเลยเหรอ <laughs> วันนี้ครับ วันนี้ฮะ
เมื่อแล้วเขาบอกอุ้ยสูมือแล้วมีกิจกรรมบ่เฮ้ย
แมน วันนี้นะครับ
ว่าดนตรีจากใจเราอะ
อุ้ยคันแม่นวดนตรีเนี่ยเขาจะไปเล่นนะเขาเจ้าอยู่ วันนี้นะครับ ผมก็ เอ่อ คันแม่เขาเจ้าเล่นเพลงในค่ายเพลงเขาไรเดี๋ยวโอ้ สบายเลยเหรอคันแม่เขาเจ้าเล่นเพลงในค่ายเพลงอะไรให้สิ
เตยเตย
มามาใส่ละใส่ละสิอ่านให้ <laughs>
กู
แกนตุโป
ก้อนมือนี้พี่นะคะ
ขโมยอัดเสียงเพื่อนๆคุยกันนะครับ สองคนนี้เขาคุยกันเรื่องอะไรครับ
เตยเขียนเพลงอะไรมาให้แน่เพลงเพลงไม่ยนาดนะ
เพลงแม่ใหญ่สีแล้วมามักบักมี
ว้าว
เอ้ยเอ้ยยังตก
เอา เอาเพลง พี่หมิวก็ได้
เอาเพลงนั้น
แม่ลา เพลงไม่หมิวอ่ะเพลงยังก็ได้
ไปบอก เอาคนพันเวลาเด้อ
แม่ใหญ่สีแล้วมามักบักมี มันอ่านอ่านยังไงสัว
หยุด
โอ้โอ้หยุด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 
บอดจดบ่ เอาบ่จด เตยเอาเพลงยังก็ได้เรื่องของพี่มิวอ่ะเอาไว้เลย
เอามาเลยครับเพลงใดของพี่หมิว
โอ้ย แม่ล้านแม่สิบสองล้าน เอออยากเจอเอ็น แม่สิบสอง หัวหน้าห้องบอก
หัวหน้าห้องบอก
แม่แม่หนึ่งบอกแม่หนึ่งมีอยู่ ผู้ใดโฟกัสหรือว่า
สวัสดีครับวันนี้
พอด
น้องชื่ออะไรครับ
แทนครับ
ชื่อแทนนะครับสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
เด้อครับ
ชื่อเตอร์มาจากช่องอะไรครับ
เจ็ด
จากช่องอะไร ว้ายว่าสิ จากช่องปีเตอร์สินทุไสยนะครับ เฮ้ย ปีเตอร์สินทุไสยนะครับโอเค ช่องนี้นะครับตาดีตัวตาบอดนะครับสุดยอดมากเลยนะครับ เออเออเออฮะละโอ้ยเนาะตาบอดตัวตาดี <laughs> จากช่องปีเตอร์สินทุไสยครับ ถ้าใครจะดูเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ช่องไว้ข้างล่างให้นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ทั้งโปรโมทให้คนอื่นด้วยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โปรโมท นะครับช่องน้องก็แม่น้องถ่ายให้นะครับส่วนช่องผมเนี่ยไม่มีอะไร ภาพก็ไม่เห็นปะตู ว่าจะไลฟ์สดผ่าน Facebook นะครับ แล้วก็ไปลง YouTube แต่มันก็ไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แนวของชาย โอ้ โอ้ เออวิว
ไม่เอาเยอะๆเลยล่ะ
วิวน้องเนี่ยนะครับ น้องชื่ออะไรครับ
ปีเตอร์ครับ
เอ่อวิวน้องปีเตอร์สูงสุดนะครับ ประมาณหกร้อยวิวนะครับ ไอ เอ่อตาบอดตัวตาดี อี พี สองนะครับ ประมาณหกแล้วร้อยวิวนะครับ เฮ้ย อี พี หนึ่งเนี่ยว่ะ อี พี สองหรือ อี พี หนึ่งวะ อ๋อ อี พี หนึ่งนะครับ เออตอนตอนเออ อี พี สองนั่นแหละ เพราะว่ามันมีสาม อี พี เออมันมี เอ่อ อี พี สองโอเคนะครับ อี พี ที่สองก็การดูหกร้อยหกสิบเอ็ดครั้งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ผมจะไอวางลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ ใครอยากดูนะครับ ก็เอาไปที่วิวสูงๆนะเออวิวกากๆไม่ต้องเอาหรอกนะครับ ก็วันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับผม ถ่ายเล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรทำโอ้ยเบื่อ รอรถมาครับ โอ้
ถ้าจะเฮ็ดหลายอีพีอยู่เด้
ตอนเย็นนี้เตรียมตัวนะครับ ผมจะ เอ่อ
ประมาณเก้าอีพี
ไอตอนเย็นผมจะ
สามสิบเอ็ดพี
ไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าไลฟ์สดทาง เพจ Facebook นะครับ แล้วก็ไลฟ์สดผ่าน Facebook ด้วยนะครับ เอ่อน้องกล้าย้านผีนะครับผมไปพิมพ์ดูครับ นอหนูไม่โทอ่างงองูครับนอหนูไม่โทอ่างงองูนะครับ แล้วก็กอไก่ลอลิงไม้โทสระอาครับวักครับยอยักษ์ไม้โทสระอานอหนูครับขอพึ่งสระอีครับ น้องกล้าย้านผีนะครับพี่น้อง เมื่อตอนเย็นนี้ครับ เอ่ออย่าลืมมาชมไลฟ์สดของเรานะครับ ผ่านน้องกล้าย้านผีนะครับ น้องกล้าย้านผีไม่ใช่น้องกล้าย่านผีนะครับ ยอยักษ์ไม้โทสระอานอหนูนะครับยอยักษ์สระอาไม้โทนอหนู เดี๋ยวเขาจะแล้วแล้วแต่เขาจะพิมพ์พิมพ์ได้หมดนะครับ อ่าแล้วหรือว่าจะชมผ่านเพจ Facebook เราก็ได้นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะเอามาลง YouTube อีกอยู่นะครับ ถ้าถ้าใครแบบไม่มี Facebook ไม่มีไลน์ไม่มี Twitter ไม่มี Instagram โอ๊ยไม่มีอะไรก็ช่างไม่มีนะครับเออนั่นแหละครับใครไม่มีอะไรก็เดี๋ยวมีแต่ YouTube อ่าดูเป็นอย่างเดียวเออนะครับ หรือว่าใครทำ YouTube แต่ไม่ได้ทำ Facebook เออไม่ได้เล่น Facebook ไม่ได้เล่น ไลน์ ไม่ได้เล่นอะไรต่างๆนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเอามาลงแล้วก็ให้ได้รับชมกันนะครับ เป็นภาพเลยครับ ถึงจะถ่ายมั่วแต่ก็มั่วไม่ มั่วก็ถ่ายอาจจะถ่ายไม่ตรงนักดนตรีบางทีเห็นแต่ครึ่งตัวนักดนตรีก็อาจจะเป็นได้ครับพี่น้อง เออโอเคนะครับ วันนี้ก็โฆษณาไลฟ์สดเพียงเท่านี้ อุ้ย วันนี้นะครับก็ถ่ายเดี๋ยวผมขอปิดคลิปเลยนะครับ วันนี้ครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe สับหัวหอม และสับข่า นะครับ และเตรียมส้มตำครับ โอ้เลยเถิดไปทั่วระบาด เขาจะว่าบัก NPE มันผีบ้าอีก เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดครับจะไลฟ์สด ก็เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ขอลาตัวไปตาย โอ้ ลาตัวไปก่อนครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับนะครับ สวีดัสสวัสดี
ยัง It's terrifying. That we're meant to be.